มาดูเรื่องของการผ่อนคลายบ้างนะครับ หลังจากที่ รัฐได้มีการผ่อนคลายครับ เปิดให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้นะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาคนก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ แบบนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็ยังคงรุนแรงอยู่ การที่จะไปนั่งรับประทานอาหารในร้านผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างไร ในการที่จะต้อนรับลูกค้า
ค่ะ
และลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนที่จะเข้าไปรับประทานเนี่ยจะต้องระมัดระวังหรือว่าปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้างนะครับไขข้อข้องใจเหล่านี้กันครับกับท่าน นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณทรงพล คุณปริยาพรครับ
ค่ะสำหรับแนวทางผู้ประกอบการร้านอาหารตอนนี้ที่หลังจากศบคเนี่ยมีการผ่อนปรนให้มีการรับประทานอาหารในร้านได้ผู้ประกอบการมีแนวทางปฏิบัติยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ในส่วนนี้นะครับ สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องถือปฏิบัติก็คือ ตามข้อกำหนดนะครับ ฉบับที่ 23 นะครับ ข้อ 3 นะครับ ที่กำหนดให้ทุกพื้นที่นะครับ ห้ามบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน สำหรับกรณีที่เฉพาะที่ ของเขตสถานการณ์เนี่ยก็แยกออกเป็นนะครับ ว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนั้น จำกัดจำนวนผู้ที่นั่งบริโภคในร้านไม่เกิน25%นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคงมาคุยกันต่อนะครับ พร้อมกับจำกัดเวลาไม่เกิน 21 น.หรือ 3 ทุ่ม แต่สามารถสั่งกลับบ้านได้เนี่ยไม่เกิน 23 น.หรือ 5 ทุ่มนะครับสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดนั้นบริโภคในร้านได้นะครับ แต่จำกัดเวลาไม่เกิน 23 น.หรือ 5 ทุ่ม ส่วนพื้นที่ควบคุมสามารถบริโภคในร้านได้ตามปกติครับ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงร้านแบบบุฟเฟ่ปิ้งย่างอะไรพวกนี้ยังสามารถเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้แต่มีเงื่อนไขนะครับผมขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับ
ที่ข้อกำหนดประกาศนั้นแล้วเนี่ย ท่านผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องนำเอาไปประกอบการออกประกาศของแต่ละจังหวัดนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับก็ได้มีการนำเสนอในส่วนของสปก.สปค.นะครับถึงมาตรการหลักมาตรการเสริม และก็มาตรการเฉพาะนะครับเพื่อรองรับในเรื่องของการดำเนินการด้านนี้นะครับผมขออนุญาตต่อนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาตรการหลักเนี่ยที่สำคัญที่ทุกร้านอาหารต้องดำเนินการก็คือทุกร้านอาหารจะต้องประเมินตนเองนะครับผ่านตัวเว็บไซต์ Thai Stop COVID Plus นะครับซึ่งมีแนวทางการดำเนินการและก็การประเมินตนเองว่ามีการดำเนินการตามมาตรการหรือไม่นะครับ ทุกร้านอาหารนะครับจะต้องให้พนักงานนะครับประเมินตนเองก่อนออกนอกบ้านและก่อนปฏิบัติงานนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับกรมอนามัยก็ได้มีการทำตัวเว็บไซต์ไทยเซฟไทยนะครับเพื่อช่วยในส่วนของผู้ประกอบการนะครับที่ไม่ได้มีระบบนี้แต่หลายกิจการนะครับที่ได้มีการทำแอปของตัวเองก็สามารถใช้แอปของตัวเองได้ถัดมาก็จะเน้นในเรื่องของการกำหนดจุดคัดกรองและก็จุดลงทะเบียนทั้งพนักงานและผู้ให้บริการนะครับผู้รับบริการ เพราะว่าหลังๆนี่ก็จะละเลยในส่วนของทางการลงทะเบียน นะครับในเรื่องของการเข้าร้านสิ่งที่สำคัญนะครับเรายังเน้นและก็ยังคงนะครับให้พนักงานและผู้รับบริการนะครับสวมหน้ากากตลอดเวลาเว้นแต่ตอนรับประทานอาหารซึ่งเดี๋ยวย้อนกลับมาคุยอีกทีนะครับ
ค่ะ
จัดให้มีที่ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์สม่ำเสมอทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสนะครับและห้องน้ำที่สำคัญนะครับตัวเว้นระยะห่างระหว่างทางเดินโต๊ะและที่นั่งรับประทานอาหารตลอดจนเว้นระยะห่างระหว่างคนเนี่ย ประมาณ 1-2 เมตรนะครับซึ่งส่วนนี้จะมาประกอบ กับการลดจำนวนของผู้ที่นั่งบริโภคเนี่ย ไม่เกิน25% นะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ได้มีการเสนอและพิจารณาเห็นชอบก็คือการใช้บริการไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงนะครับในร้าน และข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการจัดอุปกรณ์เฉพาะบุคคลนะครับและงด ในเรื่องของการให้บริการรูปแบบบุฟเฟ่กับโต๊ะจีน นะครับซึ่งก็จะตอบคำถามเมื่อสักครู่นะครับว่า
ครับ อืมครับ
บุฟเฟ่สามารถ นะครับขายได้ไหมขายได้แต่ไม่อนุญาตให้ทางผู้รับบริการเนี่ยไปตักเอง
ครับ
ต้องทางร้านพนักงานเนี่ยเป็นคนตักแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้
อืมครับ
นะครับเช่นเดียวกับโต๊ะจีนนะครับคงไม่ใช่วางตรงกลางให้ทุกคนยื่นมือไปตัก
ฮะ
ต้องเป็นลักษณะทางร้านเนี่ยแบ่งเสิร์ฟ
ครับ
นะครับทางด้านนี้ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของมาตรการหลักครับ
ครับท่าน ครับท่านครับถ้าเกิดเป็นพวกร้านสุกี้หม้อเดียวกันแล้วก็ปิ้งย่างชาบูอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถทานร่วมกันสองคนที่โต๊ะเดียวกันได้ไหมครับ
ครับก็ต้องย้อนกลับไปดูมาตรการหลักมาครับ
ครับ
เราให้แยกหมด เพราะนั้นพอเราแยกหมดนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวหม้อต้มหรืออะไรพวกนี้แต่ละคนไม่สามารถเอื้อมมือไปจุ่มไปต้มอะไรเองได้นะครับต้องแยก
อืม อืม
นะครับนั่นหมายความว่าทางร้านต้องเป็นคนจัดการให้
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อลดการสัมผัสลง นะครับจากนั้นครับ
อืม ครับแล้วการที่จำกัดคนเนี่ยไม่เกิน 25%ของร้านนับกันยังไงครับนับเป็นจำนวนโต๊ะหรือว่านับเป็นจำนวนคนครับ
ครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่านับคนนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าเวลาเราขออนุญาตของตัวร้านอาหารเนี่ยนะครับมันก็จะมีการระบุพื้นที่นะครับแล้วก็ความสามารถของร้านที่เขาจะรองรับสมมติว่าร้านรับได้100 คน นะครับต้องลดให้เหลือไม่เกิน25 คนนะครับไม่เกี่ยวกับจำนวนโต๊ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของจำนวนเก้าอี้นะครับแต่พอลดแล้วเนี่ยทางร้านยังคงต้องปฏิบัติในเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างทางเดินโต๊ะระหว่างที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ 1-2 เมตร เพราะฉะนั้นตรงด้านนี้เนี่ยถ้าโต๊ะมันเล็ก นั่นหมายความว่า การจัดให้คนนั่งที่โต๊ะขนาดเล็กเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้แต่ถ้าโต๊ะมันใหญ่ นะครับแสดงว่ามีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยมากกว่า 1-2 เมตรขึ้นไป นะครับอันนี้ก็สามารถดำเนินการได้แต่ทั้งนี้นั้นที่การที่ระบุแบบนี้ก็เพื่อให้มันมีความหยุ่นตัวสำหรับร้านในการปรับในแต่ละพื้นที่แต่ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าช่วงนี้สถานการณ์เนี่ยที่ดำเนินการลักษณะนี้มีอยู่4จังหวัดก็คือเป็นจังหวัดที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสถานการณ์การระบาดค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ
ย้ำกับทางร้านนะครับว่าอันนี้เป็นการผ่อนปลนแต่เป็นแบบเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผู้เข้าไปรับบริการก็ขอให้รับทราบและช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องหากพบเห็นนะครับว่าร้านไม่ได้มีการดำเนินการมาตรการนี้นะครับ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางชมรมสมาคมร้านอาหารเองตลอดไปสู่ของจังหวัดนะครับก็จะมีหน้าที่เข้าไปกำกับให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการเว้นโต๊ะนะครับก็บอกว่าตะห่างกัน1-2เมตรโต๊ะหนึ่งเนี่ยนั่งได้กี่คนครับ
ครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดโต๊ะนะครับถ้าเราไปดูถ้าสมมติว่าโต๊ะหนึ่งนะครับมีระยะห่างระหว่างการนั่งเนี่ยน้อยกว่า1เมตรขึ้นไปตรงนี้ก็นั่นก็หมายความว่าในโต๊ะนั้นเนี่ยไม่ควรมีคนอื่นนั่งร่วมด้วย แต่ในร้านนะครับที่เขามีโต๊ะขนาดยาวนะครับทางด้านนี้เช่นร้านที่อยู่ในภูมิภาคบางร้านเนี่ย
ครับ
เวลาเรานั่งกันบางทีห่างกันต้อง2เมตรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าพอเราแยกในเรื่องของการทานแต่ละบุคคล ถึงแม้ว่าจะร่วมโต๊ะด้วยกันเนี่ยความเสี่ยงก็ลดลงมากครับทางด้านนี้ครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมีเงื่อนไขที่เมื่อกี้ยังไม่ได้นำเรียนให้ครบนะครับก็คือว่ามันจะมีเรื่องของมาตรการเสริมนะครับ
ครับ
เพราะว่ามาตรการเสริมเนี่ยกำหนดให้มีแต่ละร้านเนี่ยดำเนินมาตรการในเรื่องของการลดสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่าง ต้องไม่นั่งเผชิญหน้ากันนะครับและถ้าเกิดสมมติว่า ในพื้นที่ของร้านอาจจะคับแคบไปนิดนึงนะครับอาจจะกำหนดให้มีการทำฉากกั้น ที่สำคัญก็คือจัดทำระบบสั่งอาหารนะครับเพื่อลดการสัมผัสหรือระบบจองคิวนะครับเพื่อไม่ให้คนมาออหรือมาแออัดตลอดจนถึงการระบบการชำระเงินออนไลน์เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยค่ะที่จะต้องให้สถานประกอบการแล้วก็พนักงานเนี่ยประเมินตนเองก่อนออกจากบ้านค่ะท่านคะในอันนี้เนี่ยข้อมูลไหนบ้างที่พนักงานเขาจะต้องมีการประเมินตัวเองอย่างเช่น การเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะคะ
ครับ ในส่วนของตัว เว็บไซต์ไทยเซฟไทยนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเนี่ย3ลักษณะอันที่1ก็คืออาการที่เข้าได้กับในเรื่องของโรคโควิด นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงเช่นไปสังสรรค์ไปรวมกลุ่มกันเล่นอะไรละเล่นอะไรพวกนี้นะครับทางด้านนี้ อันที่สามก็คือเรื่องของประวัติการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงสถานที่เสี่ยงหรือสถานที่เขามีการกำหนดว่ามีการพบผู้ป่วย นะครับทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราเน้นนะครับว่าต้องให้ทำทุกวัน
ครับ
นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีอาการและที่สำคัญนะครับไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยไปติดเชื้อมาจากไหนเพราะฉะนั้นการที่ต้องให้ประเมินทุก ตนเองทุกวันนั้นเนี่ยเพื่อเข้มในเรื่องของการคัดกรองตนเองนะครับไม่ให้กลายเป็นผู้ติดเชื้อไปติดณที่ทำงานประวัติที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเช็คนะครับว่าร้านอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่การติดเชื้อนะครับในร้านอาหารเนี่ยเกิดจากการไปใช้ชีวิตประจำวันและกลับมาติดคนในร้านซึ่งส่วนใหญ่ติดระหว่างบุคลากรนะครับการติดระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการก็มีบ้างนะครับทางด้านนี้แต่ส่วนใหญ่เป็นจากการละเลยมาตรการที่กำหนดนะครับ
ครับมาดูเรื่องของมาตรการต่างๆกันจบแล้วนะฮะมาดูเรื่องของเวลาเราจะไปทานอาหารนะเวลาเราจะเลือกร้านอาหารมีทั้งห้องอาหารห้องแอร์แล้วก็ห้องอาหารที่ไม่ได้เป็นห้องแอร์นะครับโอกาสที่เราไปรับประทานอาหารเนี่ยแล้วจะติดโควิด -19 ถ้าให้เทียบระหว่างห้องแอร์กับห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยอันไหนจะมีโอกาสติดมากกว่ากันฮะ
ครับ ในหลักการเนี่ยการไปทานในห้องที่มีระบบระบายอากาศที่ดีนะครับ
ครับ
โล่งๆนะครับ ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการได้รับเชื้อเนี่ยน้อยกว่าเวลาเราไปทานในพื้นที่ปิด
ครับ
นะครับทางด้านนี้แต่ในบางครั้งเนี่ยห้องแอร์เนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นห้องใหญ่ๆโล่งๆแล้วเขามีการพักเปิดระบายอากาศร่วมกับการทำความสะอาดอย่างถ้วนทั่วและก็ปฏิบัติมาตรการอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับก็คือว่าควรจะไปในรับประทานในที่ที่มันมีเขาเรียกว่าความโล่งอากาศถ่ายเทได้ดีและก็ผู้คนไม่แออัด
ครับ
ค่ะ
ประเภทของอาหารล่ะครับถ้าเกิดเราไปทานพวกสลัดพวกอาหารผักสดๆหรือว่าพวกปลาดิบแซลมอนอะไรพวกนี้นี่โอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการติดโควิด -19 นี่จะเยอะไหมครับ
ครับก็ต้องขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าตัวเชื้อโควิดเนี่ยมันไม่ได้ติดมากับอาหารนะครับ
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้ติดต่อกันรับประทาน แต่ส่วนใหญ่ที่มีการรายงานเนี่ยมันจะเป็นการติดบนพื้นผิวนะครับ เช่นนะครับคนที่เขา ทำครัวนะครับแล้วเกิดไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่ถุงมือตัวเขามีสารคัดหลั่งลงมาบนพื้นผิวหรือลงบรรจุภัณฑ์แล้วเราไปสัมผัสแล้วเราเอาเข้ามาป้ายหน้าป้ายตานั่นก็หมายความว่าเราก็มีโอกาสได้รับเชื้อเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ารับประทานอาหารได้ตามปกติเพียงแต่ว่า ต้องให้ ปรุงสุกเนี่ยมาหาเรา
ครับ
ก็คืออย่างน้อยปรุงด้วยความร้อนไม่น้อยกว่า70องศานานไม่น้อยกว่า5นาที เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ก็จะฆ่าเชื้อหมดยกตัวอย่างเหมือนตอนที่เกิดในเรื่องของตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะครับพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ประชาชนก็กังวลในเรื่องของการไม่รับประทานกุ้งที่ผ่านมาไม่มีการรายงานนะครับที่ติดจากการรับประทานกุ้งเลยส่วนใหญ่มันจะติดจากการที่ไปสัมผัสนะครับตัวข้าวของที่คนที่ติดเชื้อนั้นเนี่ยเป็นคนทำงานหรือเป็นคนใช้นะครับแล้วเราเอาเชื้อมาป้ายหน้าเราอีกทีนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับแสดงว่าโควิด-19 เนี่ยไม่สามารถติดต่อทางอาหารได้แต่ว่าจะติดต่อทางพื้นผิวที่ได้สัมผัสมาถ้าปรุงร้อนช้อนกลางล้างมืออันนี้ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ขอปรับนิดนึงนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราไม่ใช้ช้อนกลางนะครับเราใช้
ครับ
ค่ะ
ช้อนของแต่ละคนเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ ท่านคะและนอกจากนี้เนี่ยเลือกนอกเหนือจากเรื่องของการเลือกร้านอาหารเมื่อสักครู่นี้แล้วยังมีแนวทางอื่นไหมคะสำหรับลูกค้าที่ไปใช้บริการรับประทานร้านอาหารที่นั่งทานได้เนี่ยต้องมีข้ออื่นแนะนำอีกไหมคะ
ครับอย่างที่นำเรียนนะครับหลายท่านก็กังวลนะครับว่าหากมีมาตรการผ่อนคลายแบบนี้ นะครับและตัว มันจะเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่านะครับก็ขอเรียนนะครับว่าตัวมาตรการที่กำหนดเนี่ยเราเน้นเรื่องของการลดความแออัดการเว้นระยะห่างและการที่ป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งออกมาจากผู้คนแต่อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเวลาเข้าไปรับประทานที่ร้านอาหารเนี่ย ต้องปฏิบัติตามมาตรการพร้อมขณะเดียวกันช่วยเป็นหูเป็นตานะครับช่วยสอดส่องว่าร้านอาหารนั้นได้ปฏิบัติตามมาตรการหรือไม่ถ้าหากไม่มีการปฏิบัติตามมาตรการนะครับสามารถที่แจ้งเข้ามายัง Facebook ของทางกรมอนามัยนะครับแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือไม่ก็จังหวัดทุกจังหวัดนะครับจะมีทางเจ้าพนักงานเนี่ยเขาออกไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการเตือนนะครับสั่งให้ปรับปรุงนะครับถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนเนี่ยก็อาจจะพิจารณาปิดได้นะครับทางด้านนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีคำถามค่อนข้างจะมากนะครับก็คือว่าเอ๊ะ เวลาไปด้วยกันแต่ครอบครัวตัวเองอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ทำไมต้องมาบังคับฉันให้นั่งแยกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า มาตรการนี้เป็นมาตรการที่ บังคับใช้กับสถานที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าเราจะไม่เลือกปฏิบัตินะครับเพราะนั้นทุกคนจะถูกปฏิบัติเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
ทางร้านเองทางเจ้าพนักงานเองจะไม่ทราบนะครับว่าท่านอยู่บ้านเดียวกันท่านมารถคันเดียวกันนะครับเขาไม่มีทางรู้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะลดการแพร่เชื้อให้มากที่สุดก็คือการปฏิบัติมาตรการเดียวเหมือนกับทุกคนประเด็นที่สองถ้าเกิดท่านมาไปครอบครัวเดียวกันท่านนั่งด้วยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือท่านจะพูดคุยกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตอนที่ถอดหน้ากาก นะครับแล้วรับประทานอาหารท่านจะไม่รับประทานอาหารอย่างเดียวอ่ะท่านจะพูดคุยด้วยเพราะนั้นมันจะแพร่ความเสี่ยงเนี่ยไปโต๊ะข้างๆและต้องขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้การติดเชื้อของโควิดเนี่ยติดเชื้อเข้ามาในครอบครัวนะครับและหลายคนเนี่ยเป็นการติดเชื้อโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอาการ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องย้ำว่าขอความร่วมมือนะครับทางด้านนี้ในช่วงนี้เมื่อสถานการณ์ผ่อนคลายนะครับทางราชการก็ ใช้พิจารณาในส่วนของการปรับมาตรการอีกครั้งหนึ่งแต่หากถ้าพี่น้องประชาชนไม่ร่วมกันร้านไม่ปฏิบัติตามเนี่ย เมื่อมันมีสถานการณ์การระบาด เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะต้องกลับไป ในเรื่องของการห้ามหรืองดรับประทานที่ร้านในอีกทีนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะท้ายนี้นะคะท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ครับ ก็ ทางส่วนท้ายนี้นะครับ มันมีมาตรการจำเพาะที่เราได้มีการเสนอให้ทางร้านอาหารและก็ทางราชการเนี่ยได้กำหนดขึ้นก็คือการให้นะครับวัคซีนสำหรับผู้คนทำงานนะครับผู้ประกอบการนะครับและผู้ที่สัมผัสอาหารเนี่ยในร้านอาหารซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการและดำเนินการอีกส่วนหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมได้ก็คือพี่น้องประชาชนนะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันด้วยการไปฉีดวัคซีนนะครับตามที่ราชการกำหนดนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยครับท่านก็ย้ำครับว่าเวลาเราไปรับประทานในร้านอาหารนะฮะหลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายจากศบคแล้วเนี่ยก็แม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับอยู่นั่งโต๊ะใกล้ๆกันก็จะต้อง ไม่คุยกันนะครับงดการพูดคุยกันระหว่างการรับประทานอาหารเพราะมันก็เป็นโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะติดโควิด
ค่ะ
-19 นะครับการผ่อนคลายในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความรับผิดชอบของสถานประกอบการแล้วก็ความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชนทุกคนแหละครับที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับนี่ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายร้านอาหารนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดให้รับประทานนั่งที่ร้านกันได้แล้วนะครับ 25% ของร้านแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องทำตามมาตรการทางสาธารณสุขที่เขาออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ